ฝนตกพี่น้องสองมื้อแล้วพายุเข้าเนาะบ่าวแก้วก็เลยถ่ายพี่น้องได้เบิ่งอ่าบรรยากาศฝนตกพายุเข้าสองมื้อหลายๆแล้วพี่น้อง มากระทัน อืม แต่สิย่างไปเบิ่งหนองที่อันบ่าวแก้วอันมาสอนปลาซิวตอนนั้น ที่ถ่ายลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะตอนนั้นสำบายดีพี่น้องมาพบพ้อกับบ่าวแก้วคนโก้ทั้งช่อง Joykinju Channel และก็เพจ Joykinju อีกคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือกำลังใจจากพี่น้องเบิดทุกคู่ทุกคนพี่น้อง ตอนนี้อ่าฝนตกพี่น้องสองมื้อแล้วพายุเข้าเนาะบ่าวแก้วก็เลยถ่ายพี่น้องได้เบิ่งอ่าบรรยากาศฝนตกพายุเข้าสองมื้อแล้วเนาะอากาศก็สิเป็นครึมๆแหน่จักหน่อยบ่มีแดดเลยพี่น้องเนาะฝนรินปล่อยๆบ่แห้งหลายพี่น้องเป็นเม็ดน้อยๆเนาะอ่าบ่ฮู้เป็นหยัง <laughs> เดือนเอ็นมันเดือนเดือนหนึ่งเนาะเดือนหนึ่งแต่ว่าฝนตกเนาะเป็นเรื่องที่แปลกบ่หรือบ่แปลกอันนี้บ่แก้วบ่ฮู้เนาะแต่ว่ามันก็คือมาตกตอนเดือนหนึ่งเนาะบ่ตกอย่างเดียวนะพี่น้องอากาศก็หนาวพร้อมอากาศเย็นตกใส่หน้าหนาวเนาะตอนนี้บ่แก้วก็ย่างมาที่อั่นอ่าหนองหัวนามาเบิ่งน้ำพี่น้องตอนนี้น้ำขุ่นหลายเลยอยู่หัวนาน้ำแห้งพี่น้องตอนนี้อ่าทุ่งนาก็เป็นเป็นเกิดเป็นอะไรเป็นเฟืองที่ว่าตายเบิดแล้วแล้วก็อ่าเห็นแต่ดินเนาะเห็นแต่ดินแล้วก็นี่แหละพี่น้องคือทางหลังที่บ่าวแก้วอ่ายืนอยู่นี่แหละเนาะเห็นบ่ก็น้ำหม้องนี้ก็เป็นคลองเนาะเป็นคลองขึ้นมาแต่พู้นล่ะแต่เรือนพู้นน่ะตะกี้น้ำมันก็สิล้นหลายเนาะหญ้าก็สิเขียวกกข้าวเต็มไปเบิดเลยแถวนี้ทางหลังเนาะแต่ว่ามาตอนนี้ก็คืออั่นเห็นแต่ดินน้ำแห้งเบิดแล้วพี่น้องเหลือแต่น้ำในหนองเนี่ยน้ำตอนนี้น้ำในหนองก็คืออั่นขุ่นแล้วพี่น้องเดี๋ยวบ่แก้วสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งโอ้ปลาบ่อนพี่น้องเนาะน้ำในหนองตอนนี้ขุ่นเนาะบ่ฮู้ว่าขุ่นเพราะฝนตกหรือว่าขุ่นเพราะว่างัวลงหรือว่าขุ่นเพราะว่าคนมาลงหรืออิหยังบ่ฮู้แต่ว่าปลาก็บ่อนอยู่พี่น้องบ่าวแก้วคิดว่าน่าจะมีคนมาลงมาลักลงตอนดึกๆบ่หรือแนวใดนะบ่ฮู้นี่นะเนาะเดี๋ยวตอนนี้ก็คือต่อเฟือง แห้งกรอบเบิดแล้วพี่น้อง แต่ตอนนี้มันก็บ่กรอบเพราะว่าฝนอันฝนห่ำเนาะสองมื้อ ตอเฟืองก็ซุ่ม บรรยากาศตอนค่ำๆสามโมงปลายๆก็ยังบ่ค่ำหลายพี่น้อง ทางล่างเถียงก็ยังอยู่พี่น้องโอ้เถียงนาน้อยคือมาเอียงแท้ล่ะ <laughs> เถียงทางหลังเอียงแฮงคือสิล่มนี่ล่ะเนาะเออ หนาว รอเบิ่งหนองก่อน ทางพื้นที่ใดอั่นพายุเข้าแหน่พี่น้อง อ่า อยู่ฝั่งไทยหรือว่าฝั่งสปป.ลาวก็คอมเมนต์มาบอกให้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบสามบ่พี่น้องยี่สิบสาม ยี่สิบสามเดือนมกราปี สองพันยี่สิบสอง หรือสองห้าอ่า สองห้าหกสี่เนาะพี่น้องนะมากับหมาสองตัวเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเจาะโอ้เป็นไงสองตัวหาวขนาด แต่สิย่างไปเบิ่งหนองที่อันบ่าวแก้วอันมาสอนปลาซิวตอนนั้น ที่ถ่ายลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะตอนนั้นว่าน้ำแห้งหรือบ่ก็น่าสิแห้งเบิดแล้วล่ะพี่น้องเหลือก็คือสิบ่หลายแหละปลาอิหยังก็คือสิบ่บ่มีแล้วล่ะเพราะว่าอ่าสงสัยนกหรือว่าไก่เป็ดไก่อิหยังมันกินเบิดแล้วล่ะโอ้ยแห้งเบิดพี่น้องแห้งเบิดเดี๋ยวบ่าวแก้วหันกล้องก่อนแห้งเบิดอีหลี <laughs> นี่แหละบ่อนนี้บ่าวแก้วเคยมาถ่ายคลิป มาสอนปลาซิวตอนนั้นน้ำแห้งแล้วน้ำเริ่มแห้งอืมโอ้ยโอ้อันนี้น้ำฝนตกใหม่พี่น้องน้ำฝนตกใหม่อันว่าน้ำตกเก่าน่ะแห้งแล้วแห้งเบิดแล้วแต่นี่ฝนตกใหม่พี่น้องนี่แหละตกจนโฮงอะน้ำโฮงเบิดน้ำขังพี่น้องอืมย่างเลาะทุ่งโอ้ปลาบ่อนพี่น้องบรรยากาศค่ำๆทางหลัง อันนี้ก็คือทุ่งนาเนาะพี่น้องทุ่งนา เนื้อที่อยู่นี่ก็มีทั้งเบิดอยู่ประมาณเฮกตาร์ปลายพี่น้องเฮกตาร์ปลายเนาะเฮกตาร์ปลายเฮ็ดนาอ่าปีที่แล้วเนาะว่างหั้นเนาะเฮ็ดนาปีว่างหั้นนี่ได้ข้าวอยู่ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบปลายกระสอบนี่นะห้าสิบหรือหกสิบกระสอบบ่ก็จำประมาณนี้เนาะห้าหาหกสิบกระสอบนี่แหละเนาะนี่แหละเฮกตาร์ปลายเนาะพี่น้องเนี่ยเฮกตาร์ปลายหันมานี่ทางนี้พร้อมนี่เนาะเฮกตาร์ปลายได้ข้าวห้าสิบห้าหกสิบนี่แหละประมาณนี้พี่น้องต่อไปแถวนี้ก็จะเป็นอ่าคือต่อไปคือสิเป็นหมู่บ้านแล้วเนาะแถวนี้เนาะจะเป็นหมู่บ้านทั้งเบิดแล้วเนาะต่อไปดินแถวนี้จะเป็นราคาหลายพี่น้องเนาะจะเป็นราคาหลายเลยเนาะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งกันกกหมากกะทันอยู่อยู่เนินพู้นก่อนทางพู้นบ่รู้ว่าสิหมากมันสิแซ่บบ่เนาะเดี๋ยวไปชิมเบิ่งหมากกะทันหมากกะทันแบบธรรมชาตินี่แหละพี่น้องมันสิหวานสิแซ่บบ่เดี๋ยวลองชิมก่อนเอาหมากได้ก่อนหมากกะทันเดี๋ยวลองนี่นะอืมแซ่บพี่น้องบ่ส้มอืมอืมอะฮะแซ่บอะเดี๋ยวเก็บเอาก่อนอืมเดี๋ยวสิเก็บเอ้ยเก็บหมากกะทันเก็บหมากกะทันไปไว้กินก่อนพี่น้องอืมธรรมชาตินะพี่น้องหมากกะทันอยู่อั่นหัวนานี่แหละเดี๋ยวบ่แก้วสิเก็บไปไว้กินเนี่ยเนี่ยเลยต้นบ่สูงนี่อืม ได้หลายแล้วพี่น้อง มากระทัน กรอบพี่น้อง หอม เป็นธรรมชาติเลย อืม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้แต่ส่ำนี้เนาะพี่น้อง มักกดไลค์ถูกใจกดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับบ่าวแก้วนำเด้อพี่น้องเนาะ เอ้าสบายดีพี่น้อง